วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีจากช่อง Free Money อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เราจะทำการค้นหา ในการค้นหานะคะ เราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท สี่ เก้า สี่ เอ็กซ์ ที เอฟ โอ บี มีแอดนำหน้าด้วย เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา หลังจากนั้นถ้าใครเพิ่มเพื่อนระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ลิงก์อั่งเปา ส่วนใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดเข้ามาในหน้าการแชทเลย บางคนดูคลิปไม่จบแล้วส่งคำมั่วๆไป ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบแล้วกดโค้ดอั่งเปาตรงตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นคำว่าแมว โค้ดอั่งเปาที่แจกในตัวอย่างจะเป็นคำว่าแมว พอเรากดที่แมวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น หลังจากนั้นเรากดที่ลิงก์อั่งเปาตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลยค่ะ ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน กดเลือกซองหนึ่งอัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับ Wallet ฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ใครไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป
สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ หลายคนน่าจะได้หยุดแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้หยุดก็ทำงานกันต่อไป ส่วนใครที่อยากได้เงินฟรี แล้วถามว่าพี่ตอนปีใหม่แจกไหม พี่แจกทุกวัน พี่จะใช้วิธีการทำคลิปไว้ ห้าหก อัน แล้วก็อัพลง แล้วก็ตั้งโค้ดรอ อันเนี้ยพี่แจกได้ทุกวัน แต่ถ้าแบบก่อนก็คือทำวันต่อวันน่ะ มัน มันไม่ทัน เพราะว่าบางครั้งที่ต้องออกไปธุระข้างนอกด่วนอย่างเงี้ย มัน มันก็เลยไม่ได้แจก มันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยพี่ไม่ได้แจก แต่อันเนี้ยแจกได้ทุกวันแน่ๆนะคะ อ่ะ มาเรื่องการแจกของเรา วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เอ่อโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่าแจกปีใหม่ ส่วนเวลาวันนี้เวลาที่สามารถรับ wallet ฟรีได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ